เผื่อห้องมันหายนะครับ เดี๋ยวค่อยสร้างครับ เดี๋ยว มีแต่ 44 พี่ อ๋อ มีเฉพาะ 4v4 เหรอ ปืนใหม่ นี่น้องก็เจอแล้วนะครับ แวบๆอะไรอยู่ข้างล่าง <laughs> น้องเขาไม่เปิดจุดครับ อ๋อตาหน้าขอดู อ๋อได้ครับได้ครับ น้องเต๋าขอดู เขาอัพแพท ใหม่นี่ไม่ค่อยหลุดนะ แต่แพทที่แล้วนี่โอ้โห หลุดกันเป็นว่าเล่นเลย กว่าเขาจะแก้ได้เป็นอาทิตย์นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ ก่อนบวกกันข้างบน ตรงนี้ โอ้โห ราโมสนะครับ ใครเทสกับผมหรือครับ อ๋อ เดี๋ยวพี่ดูก่อน เดี๋ยวว่ามีน้องเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าน้องเขายังไม่นอนนะ มีไก่น้อยนะครับ อันดับหนึ่ง น้องตัง ถ้าไก่น้อยไม่อยู่ก็น้องตัง ถ้าน้องตังไม่อยู่ก็จอมปลวกนะครับ ถ้าจอมปลวกไม่อยู่ก็ออโต้บู ออโต้บู ถ้าเกิดนอนแล้วก็อีวอตแคทครับ เฮ้ย เต้นะครับ BNK อ๋อ ไม่มีคนกดไลค์ให้พี่เลย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ น้องเขาอาจจะลืมนะครับ ผมได้3คิว อ๋อ ได้3คิวแล้วแหละครับ TS ต้นกล้า เอาหายไปทีละคนละคน ทอดซ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทอดซ่า TS ต้นกล้าดูคนอื่น อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาน้องเขารู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยว่าโดนยิง อ๋อ ตอนนี้มีบวก <laughs> กันบนนี้ โอ้โห กลายเป็นมูซาฟิโน่นะครับ จัดไป นี่เหลือ14ผมอยากได้เพชร ทำไงเหรอครับ อ๋อ อันนี้ตาสุดท้ายแล้วครับผม กติกาวันพุธนะครับ ที่ 13 คิวนะครับ มีอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นวันเสาร์นี้จะมีที่ 13 คิว แล้วก็อีกอันนึงก็คือ 6 คิว ไม่จำเป็นต้องได้ที่ 1 นะครับ วันเสาร์ แล้วก็ มันจะมีห้องพิเศษนะครับ ดูใต้คลิปพี่ได้เลย เดี๋ยวพี่จะไปปรับเป็นเลเวลนะครับ ไม่เอารูปโปรไฟล์อะโลกละ เพราะว่าพี่สามารถเช็คเลเวลได้ตรงหน้ารอล็อบบี้นะครับ ตอนที่เราเข้ามาในห้องอ่ะ ตอนนี้มันดูเลเวลได้แล้วนะครับ ไม่ต้องให้น้องกดดูนะครับ ไม่ต้องให้น้องพิมพ์แล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาเป็นเลเวลเอาครับ สำหรับห้องซูเปอร์ฮีโร่นะครับ <laughs> พี่จะสร้างประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ของวันอาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสศุกร์นะครับ จะสร้างนะครับ แค่วันละ1ห้องนะครับ สำหรับห้องซูเปอร์ฮีโร่ที่ 11 คิวได้ 420 เพชร เป็นแพ็ครายสัปดาห์นะครับ มูลค่า 420 เพชร น้องก็ไป สมมุติว่าน้องได้รางวัลนะ น้องต้องไปกดรับนะครับ ทุกวันนะครับ ในช่องที่ว่าแพ็ครายสัปดาห์ ต้องไปกดรับนะครับ ถ้าลืมนี้หายนะครับ <laughs> ถ้าวันไหนไม่ล็อกอินแล้วกดลืมหายนะครับ ต้องกดรับทุกวันวันละ 60 เป็นเวลา 1 อาทิตย์นะครับ รวมแล้วมันจะได้ 420 เพชรนะครับ นั่นแหละครับ คือรางวัลนะครับ สำหรับห้องซูเปอร์ฮีโร่นะครับ 11 คิว <laughs> ใครทำได้รับไปเลยครับ ห้องนี้จะสร้างวันอาทิตย์นะครับ ห้องซูเปอร์ฮีโร่ <laughs> สร้างวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร แล้วก็พฤหัสศุกร์ครับ วันที่พี่ไม่ได้แจกเพชรปกติครับนะ ถ้าวันแจกเพชร ปกติจะเป็นวันพุธกับวันเสาร์นะครับ ผมติดตามพี่แล้วนะครับ แอนผมขอ test นะ ชื่อในเกม BNK อ๋อ มันต้องต่อคิวครับผม คิวบานเลยครับ ตอนนี้ <laughs> คิวยาวเลยครับสำหรับ test clan แบบ 1-1 นะ แต่ถ้าน้องแบบ ถ้า clan พี่ยังไม่เต็มนะครับ น้องๆคนไหนไม่มีบัตรนะครับ ไปโดดร่มกับพี่นะครับ วันธรรมดา วันธรรมดา วันที่พี่ไม่ได้แจกเพชรอ่ะ พี่ก็จะไปโดดร่มครับ แล้วทำให้ได้6คิวนะครับ พี่จะไปโดดร่มโหมดจัดอันดับนะครับ ใครอยากเข้าแคนก็ทำให้ได้6คิวครับ ไม่เอา11ตัวก็ได้นะพี่ เอาตอนแรกมัน12ไงครับ อุ๊ย โอ้ พี่ลืมกดดูเลยเมื่อกี้ ห้องซุปเปอร์ฮีโร่อะ <laughs> ที่พี่จะสร้างตอน3ทุ่มของวันอาทิตย์จันทร์อังคารแล้วก็พฤหัสศุกร์อะ รายละเอียดทุกห้องนะครับ กติกาทุกห้องอยู่ใต้คลิปนะครับ แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่รางวัลเหมือนเดิมนะครับ รางวัลเหมือนเดิม แต่ไอ้ตรงที่ว่าต้องใส่รูปโปรไฟล์อะไรนะพี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถดูได้นะครับว่าคนไหนเลเวลเท่าไหร่ไอ้ตรงหน้ารอเลยอ่ะไม่ต้องพิมพ์นะครับ มันกดดูง่ายนะครับ เดี๋ยวพี่จะใช้เลเวลเอานะครับสำหรับคนที่จะสามารถเล่นได้นะครับ พี่จะจำกัดเลเวลเอา ใครเลเวลไม่ถึงนี่ก็กดออกอย่างเดียวนะครับ โอเค เพราะ สายฟรีจะได้เล่นด้วยนะครับ เพราะถ้าพี่เอาอโลกอย่างเดียวเลย มันจะเป็นแต่สายเติมนะครับ ตอนนี้เหลือ5คนครับ ยาโย1นะครับ 2 QPS 191อ้าวกำลังบวกโอ้โหจัดหัวไปครับ น้องเขาลากนี่ ท่านเฟรม3ครับวกวก1ครับ ผมสร้างแล้วนะครับ กิจกรรมฮีโร่พี่ทำตอนไหนเหรอ พี่ทำวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร แล้วก็พฤหัสศุกร์นะครับ ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับลองกดดูนะครับ เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ ไอห้องซูเปอร์ฮีโร่นะ <laughs> ที่ใครทำได้11คิวแล้วนะ 5ตัว โอ้โห 5ตัวยังน้อยกว่าวันเสาร์อีก 5พี่ให้6ตัวตอนวันเสาร์อ่ะ 68 เพชรนะครับ น้องจะไปเอาเท่ากันได้ไงล่ะ รางวัลมันตั้ง 420 เพชรนะครับ <laughs> มันจะคิวเท่ากันได้ยังไง ตอนแรกพี่กำหนดไป 12 นะ แต่พี่ดูแล้วอ่ะ มันยากนะครับ 12 ต้องแบบซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงนะครับ อย่างน้องที่เขาอยู่ clan PS อ่ะ อันนั้นเขาทำแป๊บเดียวก็ได้นะครับ 12 คิว พี่เลยเรียกห้องซูเปอร์ฮีโร่ไง <laughs> มันเลยแบบ มันคิวเยอะ เอาแต่คิวอย่างเดียวนะครับ สำหรับห้องซูเปอร์ฮีโร่นะครับ ไม่มีอันดับ 1-2 นะครับ พี่จะเอาแต่คิวอย่างเดียวเลย ใครคิว 11 คิวรับไปเลยครับ สำหรับห้องซูเปอร์ฮีโร่นะครับ <laughs> มันเป็นกิจกรรมใหม่นะครับของพี่ พี่จะสร้าง แค่1ห้องนะครับ 1ห้องเท่านั้นต่อวันนะครับ ต่อวัน วันที่พี่กำหนดเอ้าน้องเขาโดนวง ก็1คิว เอ้ามีเอ้า ท่านเฟรม4ครับซองยาว โอ้มี M ด้วยครับ <laughs> มี M ด้วยนะครับโอ้น่าจะได้เปรียบ โอ้ ท่านเฟรมมาเดี๋ยวไปดู PS มีตัวโอ้กลายเป็น PS ครับโอ้โห นี่ขนาดโดน M ไปหลายเม็ดนะครับแต่น้องเขาปั๊มยาทันครับอ๋อน้องเขามี อะไรนะเกาะ4ด้วย11คิวได้กี่เพชรอ๋อ10คิวก็พอแล้วพี่อ๋อ มันเพชรมันเยอะครับ <laughs> 6คิว68อ่ะ แล้ว11คิว400กว่าเพชรอ่ะน้องว่ามันเยอะไหมล่ะ <laughs> โอเคน้องรัฐพงษ์สร้างเลยครับมาเดี๋ยวพี่แจกเพชรน้องPS 191เสร็จเดี๋ยวพี่จะไปดูครับ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ PS 191แป๊บหนึ่งนะครับ PS 191นี่ไง น้องเขาออกจากห้องมาหรือยัง โอเคครับ พี่เปิดเล็กห้องให้น้องๆเข้ามานะครับ มายืนนะครับ เดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปดูน้องที่ test clan นะครับ สักครู่นะครับ แจกเพชรก่อน ปึ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ นี่ชื่อถูกต้องนะครับ PS 191 TF 68 โอเค เพชรไปแล้วนะครับ PS 191 ปึ๊บ โอเค ได้รับแล้วยังครับ ได้รับแล้วยังครับ PS 191 พิมพ์บอกด้วยครับ หรือว่าพูดก็ได้ครับ <laughs> น้องเขาหลับหรือเปล่า อ๋อ ได้แล้วครับ อ๋อ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับผมมา